สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับแอดออนนะคะ กับช่องสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม4นอยในงวดของวันที่ 8 นะคะ เดือนมกราคมนะคะ 2566 นะคะ วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชม ฝากพี่ๆสมาชิกกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะ น้องแอดจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆนะคะ มาแบ่งปัน สำหรับเมื่อวานนะคะ พี่ๆท่านใดที่จับตัวเด่นนะคะ ไปเป็นแนวทางไม่ผิดหวังนะคะ เมื่อวานนี้เนาะน้องแอดให้ไปนะคะ มีตัวเด่น3ตัวนะคะ เมื่อวานนี้ เด่นที่0แล้วก็8แล้วก็9นะคะ ฟันโค้งสุดท้ายฟันที่0ท่านใดจับตัวฟันไปเป็นแนวทางนี้เด้งๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ตัวเด่นที่น้องแอดให้ไปนะคะ ไม่หลุดนะคะ มาทั้ง3ตัวเลยนะคะ แต่เมื่อวานนี้เจาะเข้าแค่คู่เดียวนะคะ ก็ขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ ให้เด่นไปที่0นะคะ แต่เจาะไม่เข้านะคะ เจาะเข้าแค่คู่เดียวนะคะ แต่มาในชุดกันด้วยนะคะ พี่ๆเนาะเข้า05ตรงๆนะคะ รอบพิเศษนะคะ พี่ๆ ก็กลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ให้อยู่ในชุดเน้นเนาะแต่อยู่ในชุดกันนะคะ ท่านใดจับไปเป็นแนวทางน้องแอดก็ยินดีด้วยนะคะ ท่านใดจับตัวเด่นตัวฟันไปเป็นแนวทางเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้0นี่มาในรอบพิเศษมาล่างมาบนนะคะ ออก20แล้วก็05นะคะ รอบพิเศษนะคะสำหรับหลัก9นี่ก็97มา2รอบนะคะ พี่ๆเมื่อวานนี้เข้ารอบเฉพาะกิจแล้วก็รอบ ปกตินะคะ9หลัก9ถ้าใครนำไปรูดไปวิ่งไม่ผิดหวังเนาะแล้วก็8นี่ก็มา48รอบปกติเหมือนกันนะคะ ตัวเด่นนี่สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่น้องแอดฟันนะคะ แต่อย่างเช่นตัวฟันนี่เข้า2รอบนะคะ มาใน รอบพิเศษล่างแล้วก็บนนะคะพี่ๆเดี๋ยวมารับชมนะคะ แนวทางของวันนี้ต่อนะคะ ในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะน้องเอสก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องนะคะเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ วันนี้น้องแอดให้เด่นที่6แล้วก็3แล้วก็1ฟันนะคะ ฟันที่6วันนี้ยังชอบ6นะคะ เมื่อวานนี้6มารอบ VIP 663แล้วก็62นะคะน้องแอดว่า6น่าจะยังอยู่นะคะ0นี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ ก็ลองวิเคราะห์ดูเนาะ คู่แรกนะคะก็จะเป็น61 69แล้วก็60 65นะคะ แล้วก็1 15 นะคะ ชุดเน้นมี ขออนุญาตเพิ่มอีกคู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น 30 นะคะ ในชุดเน้นขออนุญาตให้ 6 คู่นะคะ วันนี้ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็น 68 78 นะคะ แล้วก็ 98 นะคะ พี่ๆสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ สำหรับ 3 ตัวนะคะ 3 ตัววันนี้นะคะ ก็จะมี 3 6 1 แล้วก็ 5 6 0 นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ท่านใดชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับชุดกันให้ไปนะคะ 9 8 นะคะ เม็ดเดียวเนาะสำหรับชุดกันนะคะสำหรับชุดเน้นนี่ก็มี 6 คู่นะคะ อยากให้ตามทุกคู่นะคะ แต่ตัวที่น้องแอดชอบที่สุดคือ 61 นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ 3 ตัว 361 ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี ถ้าใครไม่ชอบตัวที่น้องแอดเจาะนะคะ ก็เอาตัวเด่นตัวฟันไปเป็นแนวทางได้นะคะนำไปรูดวิ่งได้นะคะสำหรับคลิปนี้น้องแอดมีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ